ท่านผู้ฟังและท่านผู้อ่านทั้งหลาย สำหรับวันนี้ตรงกับวันที่ 7 มิถุนายน 2533 รู้สึกว่าเสียงจะเบาไปมากทีนี้เพราะว่าเวลานี้กำลังปวดเท้ามาก ร่างกายก็รู้สึกว่าไม่ดีก็ไม่เป็นไร ในเมื่อยังมีชีวิตอยู่ก็มาคุยกัน วันนี้จะขอคุยเรื่องพุทธพยากรณ์ คำว่าพุทธพยากรณ์นั้นไม่ได้หมายความว่าพระพุทธเจ้าพยากรณ์มาก่อนนิพพาน พระพุทธเจ้าทรงพยากรณ์ไว้ตั้งแต่พ.ศ. 2528 เพราะว่าในระหว่างนั้น ก่อนหน้านั้นตั้งแต่พ.ศ. 2521 อาตมาได้รับ พระราชดำรัสจากพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ที่พระราชวังสวนดุสิต สวนจิตรลดาวัน เพื่อขอให้ตั้งศูนย์สงเคราะห์บุคคลผู้ยากจนในถิ่นทุรกันดาร ก็ทำตาม คำรับสั่งของท่านเรื่อยมา ที่มีบรรดาญาโยมพุทธบริษัททั้งหลายโดยทั่วหน้า ต่างก็สละทรัพย์สินเป็นเงินบ้างเป็นวัตถุบ้างเป็นอาหารบ้างเป็นผ้าผ่อนทอดสบายบ้างเป็นข้าวบ้าง ก็ช่วยกันจำนวนมาก เป็นการบรรเทาทุกข์เฉพาะเวลา ให้แก่ท่านทั้งหลายที่กำลังตกอับเวลานั้นฝนแรงมาก ข้าวปลาไม่ได้กัน หลังจากนั้นมาปีพ.ศ. 2525 ก็เริ่มป่วย มีอาการไข้เพราะการเข้าป่า ถ้าพูดตามภาษาชาวบ้านเขาเรียกว่าไข้ป่า ไข้ป่ากินมาและทางท้องก็กำเริบมันไม่ถ่าย ใช้ยาแบบไหนก็ไม่ไหวใช้หมอรักษาแบบไหนก็ไม่ลด มันเอาหนักสภาพที่เรียกว่าเอากันขั้นตาย เมื่อปีพ.ศ. 2528 เวลานั้นอาการเครียดมาก วันหนึ่งออกไปจากร่างกาย ไปยืนดูประสาทว่าการไหลวนไปมาของเลือดเป็นยังไงบ้าง มันไหลได้น้อยช้าเต็มที เท่าที่สังเกตว่าคนที่เขาจะตายจริงๆเลือดไหลเร็วกว่านั้น แล้วก็ประสาทบางส่วนเลือดเกิดจะไม่ไหลมีอาการซึมๆก็คิดว่าอาการอย่างนี้ไม่ใช่อาการของคนอยู่เป็นอาการของคนตาย จึงกราบทูลองค์สมเด็จพระจอมไตรคือพระพุทธเจ้า ว่าในเมื่อร่างกายมันเป็นอย่างนี้มันทนไม่ไหวขอลาตาย คือลาจากร่างกายนี้ไปอยู่ในสถานที่คนจะไป แต่ว่าองค์สมเด็จพระจอมไตรท่านตรัสว่าเอาไว้ก่อน ยังจะไปก่อนไม่ได้ฉันต้องการจะใช้ร่างกายของเธอทำงานต่อไป ขออยู่ช่วยงานกันก่อน ก็ถามท่านว่าจะอยู่ช่วยงานยังไงนี่มันไปไม่ไหวแล้ว ท่านก็บอกว่าฉันจะเอาไว้ให้ได้ หลังจากนั้นก็ท่านก็บอกยา ก็ยาก็เป็นยาแพทย์แผนปัจจุบัน บอกยาขนาดนั้นบ้างบอกยาขนาดนี้บ้าง ในแพทย์ก็ช่วยกันในระหว่างนั้น ในแพทย์ประสิทธิ์ ภูตระกูลกำลังทำการรักษาอยู่ ท่านก็ช่วยทุกอย่างเมื่อมีอาการหนักขึ้นมาเมื่อไร ก็ปรากฏว่าในแพทย์ประสิทธิ์มาทันทีทันใด หลังจากนั้นก็มีแพทย์ก็มาช่วยกันหลายคน โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเวลานี้แพทย์ก็ช่วยกันมาก เช่นในแพทย์จรูญ ปิรยวัน ปิยวราภรณ์ แพทย์หญิงแสงโสมปิระยวราภรณ์ ในแพทย์ชนะศิริยานนท์ ในแพทย์มนตรีอมรพิเชษกุล ในแพทย์วัฒนะทิติดิลก และแพทย์หญิง พงพรดียังไงปุ๊ก เจ้าดะเกษริน แล้วก็ในแพทย์นพพร ในแพทย์หญิงเตือนใจนี่ฝ่ายฟัน แล้วก็ในแพทย์พิเชษลืมสกุลกับพัญญาท่านเป็นแพทย์เหมือนกันที่อยุธยา ต่างคนต่างก็ช่วยกันอย่างหนัก ท่านบอกยาอะไรมาหมอก็หาตามนั้นมาให้อาการโรคอย่างไหนก็หมอก็หามาให้การที่มีแพทย์รักษามากๆบรรดาญาติโยมพุทธบริษัท ไม่ใช่ว่าจะจ่ายเงินมาก นายแพทย์เป็นคนจ่ายทั้งหมดที่พูดมานี้ทั้งหมดแพทย์เป็นคนจ่ายและไม่จ่ายเฉพาะค่ายาค่ารถ จ่ายสตังค์ให้กินให้ใช้ด้วย มันก็ดีขึ้นมาไม่ได้มันมีจะตกอับไปทุกทีลดตัวลงไปทุกทีอาการหนักขึ้นมาทุกที แต่ว่าบรรดาญาโยมพุทธบริษัททั้งหลาย เวลาที่พบหน้ากันแล้วก็หลายคนบอกว่าไม่เห็นมีอาการป่วย นี่ก็ขอพูดตรงๆว่าเป็นลีลาของพระ ถ้าจะถามกันอีกทีก็บอกว่าพระพุทธเจ้านิพพานไปแล้ว นิพพานมีสภาพศูนย์ไม่มีอะไรทั้งหมด จะพบพระพุทธเจ้าได้ยังไง ในตอนนี้ก็ไม่ขอตอบไม่ขอเถียงใครเพราะถ้าเถียงกันทั้งสองฝ่าย ก็จะกลายเป็นคนบ้าทั้งสองฝ่าย ตอนนี้อาตมาขอบ้าคนเดียว บ้าฝ่ายเดียว บ้าพบพระพุทธเจ้าได้ก็แล้วกัน ในเมื่อพระพุทธเจ้าท่านบอกว่าฉันจะเอาได้จึงก็หาแพทย์มาแพทย์ต่างๆมาตามความต้องการของท่าน ก็ตรงกับจุดคือโรคที่เป็นแพทย์ก็เก่งจริงๆหายาได้ตรงกับโรค แต่โรคก็ได้แต่ทรงตัว นานๆไปก็ทรุดนิดหนึ่งบางทีวันนี้ก็ทรงตัว ต่อมาว่าปีพ.ศ. 2531 เดือนธันวาคม เวลานั้นอาตมาไม่สบายมาก อาการเครียดจัดดูว่าท่าทางจะไม่ไหว ร่างกายนอนอยู่ที่เตียง แต่ว่าจิตใจไปนอนที่นิพพาน นี่พูดกันตรงๆนะ ใครไม่เชื่อก็อย่าเชื่อ ใครอยากเชื่อก็เชื่อ พูดกันอย่างพระ ท่านในที่สุดก็ตัดสินใจว่าวันนี้เราจะไม่กลับ เวลานั้นเวลาประมาณ 2:00 เศษจะเรียกใครเขาก็ไม่ไหว อาการทางร่างกายท้องก็อืดขึ้นมามาอืดขึ้นจุกหน้าอก ไม่มีอาการเสียดแต่มีอาการเพลียมาก ก็คิดว่าปล่อยให้ร่างกายมันตายไปเถอะเราขออยู่ที่นี่ดีกว่า เวลานั้นก็พบองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสว่าอย่าเพิ่งตัดสินใจแบบนั้น การตัดสินใจแบบนั้นไม่ถูกว่าฉันต้องการร่างกายของเธอทำงานต่อไป วันนี้เสียงแห้งมากโยม พอถามท่านว่าจะทำงานไหวหรือท่านบอกว่าต้องไหว เพราะอาการนี้มันจะตายอยู่แล้วนะครับ ท่านบอกว่าตั้งแต่เดือนธันวานี้เป็นต้นไป อีก2 ธันวา คือถึงธันวาไปปี 2533 ร่างกายของเธอจะดีเป็นปกติ จากนี้ไปถ้าถึงเดือนมีนาคมร่างกายจะดีขึ้น ถึงเดือนเมษายนจะดีขึ้น เดือนพฤษภาคมจะมีขึ้น แต่ว่ากรรมบางอย่างที่เป็นอกุศลที่ทำไว้มันก็จะริดรอนในระหว่างเป็นธรรมดาธรรมดา แล้วก็ต่อมาว่าปีพ.ศ. 2532 ท่านก็มาบอกยาให้หมอไปหาก็หมอจรูนก็หมอชนะเป็นคนไปหา หมอจรูนหมอชนะกับหมอ เห็นจะเป็นหมอ อะไรวะ หมอมนตรีด้วยหรือมั้ง ไปช่วยเป็นหายาที่ท่านบอกก็ได้มาแค่2 หลอด ว่าอาการที่เป็นอยู่เนี่ยอาการไข้มันไม่ได้คลายตัวมันเกาะกินอยู่ข้างใน ให้ใช้ยานั้นมาฉีดทำลายเชื้อไข้ เชื้อไข้มากินมันตั้งแต่พ.ศ. 2525 หมอไปหาดายามาได้แล้วต่อมาก็หาเพิ่มอีกก็ฉีดจนอาการนั้นคลายตัว แต่มันก็ยังไม่ดีขึ้นนักต่อมาเธอก็บอกยาอีกขนาดหนึ่ง ยายกับความจริงเวลานอนธรรมดามันจะไม่หลับ ต้องใช้ยาช่วยให้หลับ เพราะการไม่หลับที่ความจริงถ้าไม่มีงานประจำไม่ใช่ของแปลก เราก็อยู่ได้ธรรมปีติสบายๆจะเป็นไรไป แต่นี้เวลาเช้าจะต้องมีงานเวลาบ่ายจะต้องพบกับแขก งานมันก็หนักเกินตัวก็ต้องใช้ยาช่วยให้หลับ ไม่งั้นร่างกายจะแย่ พอได้ยาประสาทขนาดนี้มารู้สึกว่าร่างกายประสาทร่างกายดีขึ้นมากค่อยๆดีขึ้นตามระดับ จนกระทั่งเห็นว่าร่างกายในสภาพประสาทร่างกายใกล้จะสมบูรณ์ แต่ว่าอาการรวนเรทางร่างกายยังมีอยู่มาก อุจจาระถ่ายมันก็ไม่ค่อยจะออก ก็ต้องใช้การสวนกันใช้วิธีสวนกันมาที่ตั้ง3 ปีบางทีสวนทุกอาทิตย์ ท่านทั้งหลายลองคิดว่ามันจะไหวไหม แต่ต่อมาก็ถามท่านบอกว่ายาขนาดนี้เป็นยาถึงที่สุดแล้วหรือยังท่านบอกยัง จะต้องมียาสมุนไพรอีกชุดหนึ่งจึงจะหาย ก็พอดีเดือนพฤษภาคมพ.ศ. 2533 2-3 วันนี้เอง ก็พบท่านเจ้าของยามีลูกสาวแนะนำว่าแม่ของเธอเป็นโรคอาการคล้ายคลึงแบบนี้อาการแย่เต็มที แม่ของเธอหายยาหมอนี้ แต่ว่าลูกสาวคนนี้ก็ดี หมอก็ดีไม่ต้องการให้ประกาศตัว เพราะไม่ต้องการให้ประกาศว่าเธอคือใครหมอคือใครนี่ก็แปลกเหมือนกัน ระหว่างนี้ก็ใช้ยาแพทย์แผนปัจจุบันที่ท่านบอกที่หมอสั่งไว้ก็ดี ถ้ายาสมุนไพรนี่ก็ใช้มา 3-4 วันรู้สึกอาการดีขึ้นมาก ค่อยๆดีขึ้นแต่ท่านก็บอกว่าร่างกายอย่างนี้จะถือว่าดีไม่ได้ ยังต้องบังคับการขับถ่ายอยู่ยังกินไม่ค่อยได้นอนไม่ค่อยหลับ การจะหลับก็ต้องใช้ยา หมอบอกว่ายาที่ให้มานี่เป็นยาปรับปรุงร่างกายที่ 70% แล้วก็เป็นยารักษา 30% ร่างกายเรรวนมากประสาทเรรวนมาก ต่อไปก็เมื่อร่างกาย เมื่อประสาทไม่เรรวนแล้วก็ให้ยารักษาโดยตรง เมื่อรักษาหายดีแล้วให้ยาบำรุง เห็นว่าจะเป็น ถ้าเป็นอย่างนี้จริงก็คงจะหายกันธันวาคม 2533 ตามพุทธพยากรณ์ ที่เป็นว่าพระพุทธพยากรณ์ที่ทรงพยากรณ์ไว้ตรงทุกอย่างบรรดาท่านพุทธบริษัท ทีนี้ถามว่ามีคนก็เถียงว่าพระพุทธเจ้านิพพานไปแล้วพบได้ยังไง ตอนนี้ก็ขอตอบว่ามีพระมาก พระสมัยก่อนสมัยนานนักอย่างหลวงพ่อหน่องก็ดีหลวงพ่อเนียมก็ดีหลวงพ่อปานก็ดีหลวงพ่อจงก็ดี ที่อาตมาอยู่ใกล้ หรือว่าพระครูอุดมสมาจารย์พระครูสังวัดน้ำเต้า อำเภอบางบานจังหวัดพระนครศรีอยุธยาก็ดีนี่เป็นลูกศิษย์หลวงพ่อปาน ท่านใช้คำว่าพระ ท่านจะทำทุกอย่างต่อเมื่อพระสั่งและพระยินยอมให้ทำ ถ้ามาถามท่านแล้วท่านก็บอกว่าพระก็คือพระพุทธเจ้า ทีนี้สำหรับพระพุทธเจ้านิพพานไปแล้วนักวิชาการต่างๆเขาเถียงว่านิพพานมีสภาพศูนย์ อาตมาก็ไม่ขอเถียงกับพวกนักวิชาการ ขอพูดเฉพาะบุคคลผู้ปฏิบัติที่ได้ผลเท่านั้น นักปฏิบัติที่ปฏิบัติได้ผลตรงตามคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจริงๆ เอาก็ตั้งแต่หลักสูตรวิชาสามอภิญญาไปสัมภิทาญาณสามส่วนนี้ ถ้าทั้งสามส่วนนี้แล้วก็เขาจะยืนยันว่านิพพานมีสภาพไม่สูญ แต่ถึงแม้ว่าท่านสุขวิปัสสโกท่านจะไม่เห็นนิพพานท่านก็ยืนยันว่านิพพานมีสภาพไม่สูญ แต่ว่าท่านอาจจะไม่เถียงกับใครเขา แต่เฉพาะพระวิชาสามก็ดีอภิญญาหกก็ดีปริสมิทายานก็ดี ถ้าอย่างนี้ไปพูดกับท่าน ถ้าพูดอย่างอวดรู้ท่านก็คงจะไม่ตอบ ท่านคงจะนิ่ง ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าท่านทราบว่าคนที่พูดมันบ้า ทั้งหูหนวกและทั้งตาบอดด้วย ทั้งนี้เพราะอะไรเขาว่าหูหนวกหมายความฟังเสียงที่เป็นทิพย์ไม่ได้ยิน ตาบอดเห็นสภาพที่เป็นทิพย์ไม่ได้ยิน ถ้าเขาบอกว่านิพพานปราศจากขันธ์ห้า อันนี้ก็ยอมรับ ตอนนี้เรามาคุยอีกทีพวกที่บอกว่านิพพานศูนย์เขายืนยันว่านรกมีจริงไหม สวรรค์มีจริงไหมนรกมีจริงพุทธพรหมโลกมีจริงไหม ถ้าเขาบอกว่ามีก็ถามเขาดูทีเดียวว่านรกมีขันธ์ห้าไหม เปรตมีขันธ์ห้าไหม อสุรกายมีขันธ์ห้าไหม เทวดานางฟ้าพรหมมีขันธ์ห้าไหม ถ้าใครคนไหนตอบว่ามีก็ทราบว่าคนนั้นบ้า 100% ท่านทั้งหมดพวกนี้ท่านไม่มีขันธ์ห้า โดยเฉพาะอย่างยิ่งภาคเทวดามีร่างกายเป็นทิพย์ ภาคนรกเป็นร่างกายของบาป ไม่มีขันธ์ห้าเช่นเดียวกัน แต่ในเมื่อเทวดากับนางฟ้าเทวดาและพรหมท่านไม่มีขันธ์ห้า แต่ว่าคนที่มีตาทิพย์สามารถมองเห็นได้ คนที่มีหูทิพย์สามารถฟังเสียงท่านได้ ตามปกติแล้วคนที่มีความเป็นทิพย์ของจิต เขาสามารถจะคุยกับเทวดากับพรหมกับนางฟ้าได้ ตอนนี้เรามาพูดกันถึงนิพพาน นิพพานก็ไม่มีขันธ์ห้า เขาบอกว่านิพพานไม่มีเมืองก็อย่าไปเถียงเขาเลย การเถียงคนบ้าท่านจะบ้าไปตามเขาด้วย ในเมื่อคนบ้าพูดอะไรมาเป็นที่ไม่ถูกไม่ถูกไม่ต้องตามทำนองของธรรมก็ต้องนิ่งเสีย ถ้าท่านไปเถียงเข้าแสดงว่าท่านยอมรับความเป็นบ้าของเขาท่านก็บ้าด้วย นี่ในเมื่อเทวดากับพรหม ท่านมีความเป็นทิพย์มีวิมานเป็นที่อยู่ได้ และก็นิพพานมีความเป็นทิพย์สูงสุดกว่าสะอาดกว่าเทวดาหรือพรหม เทวดากับพรหมมีจิตสะอาดนิดหน่อย คือว่ามีหิริและโอตตัปปะ อาจจะทำบาปมากๆแต่ว่าเวลาใกล้จะตายจิตใจนึกถึงบุญ ถ้านึกถึงบุญมีกำลังใจอ่อนหน่อยหนึ่งก็สามารถเป็นเทวดาเป็นนางฟ้าได้ ถ้านึกถึงบุญมีกำลังใจเข้มข้นมีความเข้มแข็งที่เรียกว่าฌานก็สามารถไปเป็นพรหมได้ไปเป็นพรหมได้ ตอนนี้ถ้าคนที่ถึงนิพพานมีจิตสะอาดที่สุดทำไมจะไปนิพพานไม่ได้ ในเมื่อเทวดากับพรหมซึ่งมีบุญญาธิการน้อยกว่านิพพาน มีวิมานที่เป็นทิพย์อยู่ได้นิพพานคนที่จะไปนิพพาน มีความสะอาดของจิตมาก มีบุญญาธิการมากทำไมจะมีวิมานอยู่ไม่ได้ เวลานี้แม้แต่เด็กๆเล็กๆก็รู้จักนิพพาน คนแก่ที่ยากจนเข็ญใจก็รู้จักนิพพานคนหนุ่มคนสาวก็รู้จักนิพพาน เขารู้จักกันเยอะ แล้วก็พวกที่สอนคนให้ไปสวรรค์ไปพรหมโลก สามารถจะไปนิพพานได้ไหมรู้จักนิพพานไหม ถ้าไม่รู้จักนิพพานก็พึงทราบเถอะว่า สภาวะของท่าน คือการปฏิบัติของท่านความรู้สึกของท่านตรงกันข้ามกับพระพุทธเจ้า คือว่าไม่ปฏิบัติตามธรรมะที่พระเจ้าทรงสั่งสอนจริง ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะติดตำรา ตำราเนี่ยเขาเขียนถูกแต่กำลังใจของท่านมีความเข้าใจไม่ถูก ที่บอกว่านิพพานังปรมังสุญญังมักจะอ้างกันว่านิพพานเป็นมีสภาพศูนย์ ถ้าอ้างอย่างนี้ก็แสดงว่าไม่มีความรู้เลย คำว่าศูนย์นี่เขาแปลว่าว่าง นิพพานังปรมังสุญญังแปลว่านิพพานเป็นธรรมว่างอย่างยิ่ง คือว่าธรรมว่างอย่างยิ่งไม่ใช่สภาวะว่างอย่างยิ่ง คำว่าว่างก็หมายถึงกิเลสคือความชั่ว ความชั่วในใจนิดหนึ่งที่เป็นความชั่วทางความรักก็ดีความโลภก็ดีความโกรธก็ดีความหลงก็ดี ความติดในรูป ในร่างกายก็ดีร่างกายของเราก็ดีคนอื่นก็ดี ติดในวัตถุก็ดีติดในภพในชาติก็ดีไม่มีกับบุคคลผู้นั้น ถ้าอาการอย่างนี้มีอยู่กับบุคคลผู้ใดบุคคลนั้นสามารถเข้าถึงนิพพานได้ ถ้าสวรรค์ก็แค่มีจิตเป็นฌานไปเดี๋ยวเดียว ขอโทษสวรรค์ก็มีจิตเป็นบุญนิดหน่อยไปนิพพานไปสวรรค์ได้ พรหมโลกมีจิตเป็นฌานนิดเดียวก็ไปพรหมโลกได้ ก็รวมความว่าพุทธพยากรณ์ท่านจะเชื่อกันหรือไม่เชื่อก็เป็นเรื่องของท่าน วันนี้มาพูดกันในฟังที่ท่านพยากรณ์บอกว่าจะต้องมียาขนานสมุนไพรขนานหนึ่ง เข้ามาช่วยกับยาที่หมอจัดมาให้ แล้วร่างกายจะดีขึ้น ความจริงพอกินเข้าไปประมาณ3 วันมันก็เริ่มดีขึ้น จนกระทั่งวันนี้ก็รู้สึกว่าร่างกายดีขึ้นมากแต่ว่าเสียงมันแห้งเป็นของธรรมดา เพราะว่าทั้งนี้เพราะว่าก่อนที่จะมาพูดนี่ไปขี้มาแล้ว คอมันก็แห้งเสียงมันก็แห้ง แล้วก็จำเป็นต้องพูดถ้าไม่พูดเกรงว่าหลายวันจะลืมไป เมื่อคืนนี้โทรศัพท์กับคนที่ติดต่อหมอ เขาบอกว่าห้ามออกชื่อเขา เขาจะไม่อยากจะปรากฏชื่อในการช่วยเหลือก็น่าแปลก เพราะหมอเองก็ไม่อยากจะปรากฏชื่อและหมอกำลังคิดจะเตรียมยา จะจัดยามาอีกหมอจะมาตรวจให้อีก เป็นนั้นว่าทั้งหมอแพทย์แผนโบราณกับแพทย์แผนปัจจุบันช่วยกัน ก็มีผลด้วยกันทั้งสองฝ่ายแพทย์แผนปัจจุบันประคับประคองมาหลายปี จนกระทั่งประสาทเริ่มมีกำลังขึ้น เวลานี้ก็แพทย์แผนโบราณมาช่วยอีกชั้นหนึ่ง ก็อาศัยยาทั้งสองประเภทนี้ร่วมกันร่างกายค่อยๆดีขึ้นค่อยๆมีกำลังขึ้น ฉะนั้นการพุทธพยากรณ์บรรดาท่านพุทธบริษัท ก่อนจะจบหรือเวลาประมาณทั้ง4 นาทีก็ขอยืนยันว่า เรื่องของพระนิพพานมีสภาพไม่สูญ ใครเขาจะว่าศูนย์ที่ไหนก็เชิญเขาศูนย์ไปตามชอบใจของเขา แต่อาตมาขอยืนยันว่าพระนิพพานมีสภาพไม่สูญ ถ้าถามว่าใครบอกก็ต้องตอบว่าหนึ่งหลวงพ่อปานเป็นองค์บอก สองหลวงพ่อวัดปากน้ำภาษีเจริญหลวงพ่อสดเป็นองค์บอก แล้วก็สามหลวงพ่อเนียม วัด คลองบาดาลเป็นคนบอก แล้วก็สี่ขอโทษหลวงพ่อเนียมวัดน้อยเป็นองค์บอก แล้วก็ห้าหลวงพ่อหน่งวัดคลองบาดาลเป็นองค์บอก แล้วก็หกหลวงพ่อจงวัดปกครองคำท่าเป็นคนบอก เจ็ดท่านพระครูอุดมสมาจารย์พระครูสัง วัดป่า อะไรวะ วัดน้ำเต้าเป็นองค์บอก แล้วก็ในเมื่อท่านบอกท่านไม่บอกเฉยๆท่านสอนให้ ลีลาการสอนของท่านก็สอนตามแนวของท่านซึ่งมันไม่ลำบากเลย ใช้ลีลาการปฏิบัติง่ายๆทำแบบเบาๆ ใช้กำลังใจไม่แน่นนักใช้กำลังใจพอดีพอควรที่เรียกว่ามัชฌิมาปฏิปทา ในที่สุดพวกเราก็สามารถคำว่าเราขออภัยนะ คณะของอาตมาสองสามองค์ก็สามารถไปนิพพานได้ แล้วก็เวลานี้ก็อาศัยนิพพานเป็นที่พึ่ง ก่อนจะหลับหัวนอนถึงหัวถึงหมอนทำกรรมฐานนั้นนั่งไม่ไหวแล้ว มันแย่เต็มทีลุกก็ไม่ค่อยจะขึ้น พอนั่งก็ลุกไม่ค่อยจะไหว จะไปพอหัวถึงหมอนปั๊บจับอานาปานุสติ กับคำภาวนาตามความต้องการ คำภาวนานี้เอาแน่นอนไม่ได้ตามใจชอบเวลานั้นจิตชอบอะไรทำตามนั้น หลังจากนั้นก็ออกจากร่างกาย ก็สนทนาปราศัยกับท่านท้าวมหาราชบ้างท่านอินทกะบ้าง เทวดาอื่นบ้างลุงทั้งสองบ้าง ตามสมควร บางทีท่านทั้งหมดท่านก็แนะนำต่างๆหลังจากนั้นก็ไปพระจุลามณีเจดีย์สถาน ไปไหว้พระที่นั่นออกที่นั่นก็ไปหาโยมที่บรรดุคำพลศิลาอาสน์ แล้วก็ไปหาท่านผู้มีคุณทั้งหมดที่ระหว่างบรรดุคำพลศิลาอาสน์กับพระจุลามณี นมัสการกับท่านคุณกับท่านไปที่สมควร หลังจากนั้นก็ไปที่อยู่ที่นิพพาน ไปเสวยความสุขที่นั่นไปที่นั่นมีอารมณ์โปร่งมีจิตเป็นสุข นี่เราพูดกันอย่างคนใกล้จะตายท่านฟังเสียงก็คงจะทราบว่าอาตมานี่ใกล้ตายเต็มทีแล้ว เสียงก็แห้งคอก็แหบแต่ก็พยายามพูด ท่านี้ก็พูดเพื่อความเป็นจริง เวลานี้อายุก็70 ปีกว่าแล้วมันใกล้จะตายมันควรจะตายนานแล้ว แต่ว่าองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วท่านบอกว่ายังไม่ควรตาย และท่านก็สามารถเอาไว้ได้อย่างนี้ถือว่ามีความสำคัญอย่างยิ่งบรรดาท่านพุทธบริษัทชายหญิง ต้องเชื่อว่าพระพุทธเจ้าทรงตรัสอะไรแล้วจริงทุกอย่าง เวลานี้พอลงคำว่าจริงทุกอย่างเวลาบอกหมดเวลาก็ปรากฏ เมื่อสัญญาณบอกหมดเวลาปรากฏแล้วก็ขอลาก่อนขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผล จงมีแด่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี